สรุปหนังสือ Friendship with God โดย Neale Donald Walsch บทที่ 20 เมื่อมีพระเจ้าเป็นเพื่อน ปัญหาจะหายไปจริงหรือ การมีมิตรภาพกับพระเจ้าหมายถึงอะไรกันแน่ ชีวิตจะราบรื่นไร้ปัญหา ทุกคำถามมีคำตอบรออยู่ตรงหน้าจริงหรือ พระเจ้าตรัสว่า ใช่ และไม่ใช่ในเวลาเดียวกัน มิตรภาพนี้จะทำให้เราเข้าถึงปัญญาอันล้ำลึกได้ทุกเมื่อทุกหนแห่ง เราจะไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปว่า ควรทำอะไร เป็นอย่างไร ไปที่ไหน เมื่อใดควรลงมือ หรือเหตุใดจึงควรรัก คำถามทั้งหลายจะเลือนหายไป ไม่ใช่เพราะพระเจ้าจะประทานคำตอบให้ แต่เพราะพระองค์จะทรงแสดงให้เราเห็นว่า เราต่างมีคำตอบเหล่านั้นอยู่กับตัวแล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มที่เราถือกำเนิดมาในชีวิตนี้ ปัญหา ความท้าทายและความยากลำบาก จะถูกแทนที่ด้วยประสบการณ์ที่เรียบง่าย สิ่งที่น่าสนใจคือ ต่อให้โลกภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราอาจยังต้องจ่ายบิล ยังคงปวดฟัน หรือยังเผชิญกับสภาวะที่เราเคยตัดสินว่าไม่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือ ประสบการณ์ภายในของเราเอง ลองนึกภาพคนสองคนติดอยู่ในการจราจรที่คับคั่งเหมือนกัน คนหนึ่งหัวเสีย หงุดหงิด อีกคนสงบนิ่ง เปิดเพลงฟังอย่างสบายอารมณ์ สภาพภายนอกเหมือนกัน แต่ประสบการณ์ภายในแตกต่างกันลิบลับ พระเจ้าอธิบายว่า ประสบการณ์คือผลรวมของความรู้ความเข้าใจที่ได้จากการรับรู้ ทุกสิ่งที่ถูกรับรู้ เข้าใจและจดจำ ดังนั้น ประสบการณ์ของคุณเปลี่ยนไปเมื่อคุณระลึกได้อย่างสมบูรณ์ว่า แท้จริงแล้ว คุณคือใคร พระเจ้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้เราระลึกได้ และเราเองก็อยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้ผู้อื่นระลึกได้เช่นกัน เมื่อเราระลึกได้ เรากำลังกลับไปเป็นสมาชิกอีกครั้ง หรือ Remember ของพระกายแห่งพระเจ้า เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง โดยที่ความเป็นปัจเจกของเราไม่ได้สูญสลายไป ตรงกันข้าม กลับยิ่งฉายประกายเจิดจรัสกว่าเดิม ผู้อื่นอาจมองเห็นเราเป็นดั่งพระเจ้า พระบุตรของพระเจ้า พระพุทธเจ้า ปรมาจารย์ หรือแม้แต่พระผู้ช่วยให้รอด และเราก็จะเป็นเช่นนั้นจริงๆ ผู้ช่วยให้ผู้อื่นรอดพ้นจากความหลงลืม จากภาพลวงตาของความแตกแยก เราจะอุทิศชีวิตเพื่อยุติภาพลวงตานี้ และร่วมมือกับผู้อื่นที่กำลังทำสิ่งเดียวกัน เราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะนี่คือความหมายที่แท้จริงของการมีมิตรภาพกับพระเจ้า แน่นอนว่าจะมีบางครั้งที่เราอาจพลั้งเผลอ หลงลืมไปว่าแท้จริงแล้วเราคือใคร ในช่วงเวลาเหล่านั้น จงใช้มิตรภาพใหม่ของเรา จงเอ่ยพระนามของเรา แล้วเราจะอยู่ที่นั่น พระเจ้าจะนำทางเรากลับสู่ปัญญา และมอบตัวตนของเรากลับคืนมาให้ และนั่นคือสิ่งที่เราพึงทำเพื่อผู้อื่นเช่นกัน จงมอบผู้คนกลับคืนสู่ตัวตนของพวกเขาเอง นี่คือภารกิจ คือเป้าหมายของเรา มิตรภาพกับพระเจ้า จึงไม่ใช่ยาวิเศษที่ขจัดปัญหาภายนอกให้หมดไปสิ้นเชิง แต่เป็นกุญแจที่ไขประตูสู่พลังภายใน เพื่อเปลี่ยนวิธีที่เราประสบกับปัญหาเหล่านั้น มันคือการเดินทางแห่งการตระหนักรู้ในศักยภาพอันสูงส่ง และการแบ่งปันแสงสว่างนั้น เพื่อให้ทุกคนค้นพบมิตรแท้ที่สถิตอยู่ในหัวใจของตนเองเสมอมา
Friendship with God ไม่มีเงื่อนไข รักนั้นหลั่งไหลจากฟ้าอิสระ ไม่ว่าเธอเป็นใครจะได้พบสัจจะ เสมอกันทั่วทั้งฟ้าสารสัมพันธ์กับพระองค์ในวันที่ฉันไม่รู้ทางไป มีมือหนึ่งคอย ประคองหัวใจ แม้ไม่ได้เห็นด้วยตาใด แต่รู้ว่ารักนั้นจริงเกินใคร